สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนบินขึ้นสู่ท้องฟ้า และทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานอย่าง Sikorsky เอส เก้าสิบสอง ที่นับว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ครองใจทั้งภาคพาณิชย์และภารกิจพิเศษระดับสูงทั่วโลก ที่ผ่านมานับตั้งแต่การออกแบบในยุค เก้าสิบ เอส จนถึงวันนี้ Sikorsky ก็ยังคงพัฒนาต่อยอดจนถึงรุ่น เอส เก้าสิบสอง เอ บวกที่ผสานเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเช่นเครื่องยนต์ จี อี ซี ที เจ็ด แปด เอ หก ที่เพิ่มพลังในที่สูงและอากาศร้อน ระบบเกียร์หลัก Phase ไอ วี ที่มาพร้อมระบบหล่อลื่นเสริมช่วยให้บินต่อได้แม้สูญเสียการหล่อลื่นหลัก และสามารถบรรทุกน้ำหนักเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการตอบโจทย์ทั้งด้านความปลอดภัย ความพร้อมใช้งานและความหลากหลายของภารกิจกว่า สอง ล้านชั่วโมงบินของฝูงบิน เอส เก้าสิบสอง ทั่วโลก ถัดจากนั้นถ้าอยากให้มองภาพรวมเบื้องต้นของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ให้ลองจินตนาการถึงเครื่องบินแบบ สอง เครื่องยนต์ที่สามารถทำความเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นอตหรือราว สามร้อยหก กิโลเมตร ชั่วโมง และมีระยะบินไกลสูงสุดถึงกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ในสภาวะปกติทั้งนี้สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกภายในเครื่องถึงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม และพาหนะคงเหลือโครงสร้างที่เป็นโลหะผสมคอมโพสิต วางโครงสร้างให้มีความปลอดภัยสูง มีระบบลดแรงสั่นสะเทือนอัตโนมัติ Active Vibration Control และระบบช่วยนักบินหลากหลายอาทิ Rockwell Collins Glass Cockpit ระบบออโตปิลอตแบบ สี่ แกน ระบบเตือนการชนพื้น อี จี พี ดับเบิลยู เอส ระบบหลีกเลี่ยงการชน ที ซี เอ เอส แผนที่ดิจิทัล เรดาร์ตรวจอากาศ และระบบ เอช ยู เอ็ม เอส สำหรับตรวจสอบสุขภาพและใช้งานของส่วนประกอบเครื่องกลทั้งหมด มาพูดถึงอะไรใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก กันบ้างแม้จากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า หัวใจขององค์การพัฒนา เอส เก้าสิบสอง อยู่ที่รุ่น เอส เก้าสิบสอง เอ บวกที่เพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ เกียร์หลัก Phase ไอ วี และการบรรทุกน้ำหนัก Gross Weight Expansion Life Plus ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์การปรับแต่งเหล่านี้ตอบโจทย์ภารกิจยุคใหม่ ทั้ง Offshore วี ไอ พี หรือ ซาที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงกว่าเดิม ส่วนการปรับใหม่เพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะข้อมูลยังไม่ปรากฏชัดณปัจจุบันแต่สามารถคาดการณ์ได้ว่าน่าจะมุ่งไปที่การปรับปรุงแผนภูมิเครื่องมือภายใน Avionics การปรับเปลี่ยนให้บำรุงรักษาง่ายขึ้น เช่นลดชั่วโมงการบำรุงรักษา และอาจมีระบบช่วยลงจอดอัตโนมัติที่แม่นยำกว่าเดิม เช่นระบบเข้าแท่น Rig Approach หรือระบบค้นหาอัจฉริยะ Super Search ที่กำลังพัฒนาในสายแมทริกเล็กน้อย พูดถึงเรื่อง ราคา กันบ้างราคาซื้อใหม่ของ เอส เก้าสิบสอง นั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ล้านดอลลาร์อเมริกาขึ้นกับการติดตั้งฟีเจอร์พิเศษ เช่นภายใน วี ไอ พี หรืออุปกรณ์ซารุ่นมือสองราคาจะต่ำกว่านั้นอย่างมีนัย อาจอยู่ในช่วง สิบถึงสิบแปด ล้านดอลลาร์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับปีผลิตชั่วโมงบิน และการตกแต่งหากรวมค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบิน ค่าอะไหล่และบำรุงรักษา Sikorsky ก็พยายามออกแบบให้ค่าใช้จ่ายทั้งชีวิต Life Cycle Cost ต่ำโดยลดการบำรุงรักษาที่กำหนดตามตารางลง สิ่งนี้ช่วยให้ค่าใช้จ่ายรวมตลอดอายุเครื่องน้อยกว่าเฮลิคอปเตอร์ในคลาสเดียวกันเผลออาจเหลือเพียงประมาณ หนึ่ง ใน สอง ในด้านเครื่องยนต์การขับเคลื่อนและประสิทธิภาพเชื้อเพลิงแม้ไม่ได้ใช้หน่วย เอ็ม พี จี ในเฮลิคอปเตอร์อย่างตรงไปตรงมา แต่ เอส เก้าสิบสอง ใช้เครื่องยนต์ จี อี ซี ที เจ็ดถึงแปด เอ พร้อม เอฟ เอ ดี อี ซี สอง เครื่องให้กำลังสูงสุดในช่วงเข้าสูงสุด Takeoff ถึงราว สองพันห้าร้อยยี่สิบ เอส เอช พี ต่อเครื่องและความเร็ว cruise ราว หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า นอต เพดานบิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต Hover Ceiling ออกจากพื้นกว่า เจ็ดพันหนึ่งร้อย ฟุต และ Hover ใกล้พื้นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ฟุต เรดาร์ระยะบินสูงสุดกับเชื้อเพลิงภายใน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ที่มีถังเชื้อเพลิงภายใน เจ็ดร้อยหกสิบ แกลลอน หรือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลิตร ซึ่งช่วยให้ทำภารกิจบินไกลได้อย่างยืดหยุ่นสูงสุด ระบบ เอช ยู เอ็ม เอส ยังช่วยตรวจวัดสถานะชิ้นส่วนเชิงซ้อน เพื่อลดการหยุดซ่อมบำรุงกระทันหันอีกด้วย เมื่อมาทำความรู้จักภายในห้องโดยสาร ความสะดวกสบายและพื้นที่บรรทุกสภาพแวดล้อมภายในได้ถูกออกแบบให้หรูหราและใช้งานหลากหลาย ตามความต้องการรับส่งผู้โดยสาร สิบเก้า คนแบบอากาศยานพลเรือนหรือบรรทุกภารกิจยูทิลิตี้ด้านในได้ถึง ยี่สิบสอง ที่นั่งแบบหันข้างพร้อม ramp ด้านหลังใช้พื้นที่บรรทุกสินค้า เจ็ดร้อยสามสิบสาม ฟุตยกกำลัง สาม และพื้นที่เก็บของเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสี่สิบ ฟุตยกกำลัง สาม และสามารถปรับตกแต่งเป็น วี ไอ พี ด้วยหนังพรีเมียม พื้นที่ประชุม ระบบไฟบรรยากาศ หน้าต่างบานใหญ่ และฉนวนกันเสียงเพื่อความเงียบสงบภายในห้องโดยสาร ในส่วนระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อแม้ว่าระบบมากจะเน้น cockpit และระบบนำทางแต่สำหรับภายในห้องโดยสาร วี ไอ พี มักติดตั้งระบบความบันเทิงหน้าแรก เช่นหน้าจอภายใน ระบบเสียงคุณภาพสูง Wi-Fi และอาจมีระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพขนาดเล็กซ่อนอยู่ ซึ่งสามารถปรับให้เหมาะกับภารกิจส่วนตัวหรือระดับขึ้นลงประธานาธิบดี วี เอช เก้าสิบสอง ได้อย่างลงตัว พูดถึงเรื่องความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยผู้ขับขี่ ในด้านดีไซน์ เอส เก้าสิบสอง มีระบบ Flaw Tolerant โครงสร้าง ระบบป้องกันการชนจากระหนก Bird Strike ระบบหยุดการแตกของเครื่องยนต์ Engine Burst Containment ถังเชื้อเพลิง Crash Worthy เบาะนั่งดูดซับแรงกระแทก ระบบขับเคลื่อนซ้ำซ้อน Electrical บวก Hydraulic Redundancy เอช ยู เอ็ม เอส และระบบ Autopilot สี่ Axis แบบ Fully Coupled ที่ช่วยลดภาระนักบินอย่างมาก นอกจากนี้ระบบ Fly by Wire ให้กับรุ่น เอช เก้าสิบสอง และระบบ Matrix ที่เสริมการควบคุมใน ไอ เอส เอ หรือสภาพอากาศเลวร้ายยังเป็นอีกระดับหนึ่งของความปลอดภัยระดับสูง ปิดท้ายบทสรุปกันครับ Sikorsky เอส เก้าสิบสอง คือเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ครองใจภารกิจหลากหลาย นับจาก Offshore Oil ซา วี ไอ พี จนถึงภารกิจประธานาธิบดีด้วยความปลอดภัยสูงภายในสะดวกและหรูหราสมรรถนะโดดเด่นและการพัฒนาต่อเนื่องเช่นรุ่น เอส เก้าสิบสอง เอ บวกที่เพิ่มเครื่องยนต์ใหม่เกียร์เฟส ไอ วี และบรรทุกเพิ่มทำให้ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่น่าจับตามองในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณต้องการเพิ่มรายละเอียดเชิงลึก เช่นสถานการณ์จริงจากผู้ใช้งาน ตัวอย่างภารกิจหรือบทสัมภาษณ์ผมยินดีช่วยต่อยอดให้ครบ หนึ่งหมื่นสองพัน คำเลยครับ